เรามาฝึกพัฒนาสติเพื่อให้รู้ความจริงเขาเนี่ย รู้ว่าตื่นเบิกบานให้รู้ว่า แยกจิตออกจากอารมณ์ ถ้าเราแยกจิตออกจากอารมณ์เนี่ยเอาจิตเป็นผู้ดูเฉยๆเนี่ยไม่จิตไปเสวยอารมณ์เนี่ยอันนั้นแหละคือจบแล้ว เนี่ยผมสรุปได้แค่นี้แหละ ทุกวันนี้ก็ฝึกอย่างนี้อยู่ ก็ยังไปได้ไม่ถึงไหนหรอกแต่ว่ารู้เส้นทางแล้วก็อยากเอาตรงนี้มาแชร์มาบอกเพื่อนๆเพื่อ คนที่เดินทางสายตรงสู่ความพ้นทุกข์อ่ะจะลองไปพิจารณาดู คือเราไม่จำเป็นต้องไปฝึกที่ไหนเพราะว่าหนึ่งอาชีพการงานอยู่ในฐานะที่ เราเป็นฆราวาสอย่างเงี้ยเราไม่ใช่นักบวชเนี่ย ถึงเราจะฝึกได้ไม่ถึงขั้นถึงเป็นพระอริยเจ้านะแต่ว่าเราก็ รู้แนวทางไงแล้วเราก็ฝึกเดินไปเรื่อยๆเผื่อมันมีเหตุปัจจัย ในภพชาติต่อๆไปเราจะได้ไปทำต่ออย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้หวังว่าผมจะต้องสำเร็จเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นหรอก ผมรู้เส้นทางแล้วผมก็ทำ ถ้าผมเกิดมาอีกผมก็ทำอีก นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับเพียรสร้างเหตุผลแล้วแต่สภาวะธรรมได้มากได้น้อยไม่เป็นไรขอให้ได้ทำได้ทำ เราสร้างแต่เหตุพอธรรมะพระเจ้าไม่จำเป็นต้องปฏิบัติแล้วเป็นอะไรนะครับเราปฏิบัติเพื่อให้ความกิเลสความโลภความโกรธความหลงในใจเนี่ยมันลดลงแค่นั้นแหละนะครับ ส่วนมันจะยังไงก็แล้วแต่ก็ช่างมัน นะครับ ครูบาอาจารย์เคยพูดเนาะกินข้าวอย่าถามหาอิ่มให้กินไปเถอะ ในข้าวมาแล้วก็กินลงมากินไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปคิดว่าไอ้ข้าวช้อนเนี่ยมันปลูกที่นาแปลงไหนมันอยู่เมล็ดที่เท่าไหร่มันอยู่จังหวัดอะไรใครเป็นคนปลูก ทุกวันนี้มันปฏิบัติแล้วมันก็อยากสำเร็จกันอยากเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นยังมีความอยากอยู่นะครับการปฏิบัติโดยเนื้อแท้จริงๆแล้วเนี่ย คือเราสร้างแต่เหตุอย่างเดียวเรายังไม่มีตัวในเป็นผู้ปฏิบัติ อย่างเงี้ยมันจะไปได้ค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่าเราทำ โดยไม่อาศัยความอยากไง อยากเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่ที่แรกก็อยากก่อนนะอยากปฏิบัติก่อนพอปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ยทิ้งตัวอยากไปเลย สร้างแต่เหตุอย่างเดียวนะครับ มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะนะครับนะฮะ เขาว่าพระโสดาบันละสังโยชน์ยกสังโยชน์สามก็คือละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาแล้วก็ศีลปตะปามาส แล้วก็มานั่งดูในใจว่าเอ๊ะเราละได้หรือยังโอ้เราละได้หมดแล้วนี่หว่าเราเป็นพระโสดาบันแล้วนั่นเป็นแบบนี้นะ <laughs> มันเป็นบ้าอย่างนั้นอ่ะ คือการปฏิบัติเนี่ยมันไม่ต้องไปถามหรอกว่ามันจะเป็นอะไร ถ้าจิตมันมีคุณสมบัติครบเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์อ่ะมันก็จะรู้ของมันเองนะครับเราไม่ต้องไปกำหนดชื่อมันหรอก นะฮะพระเจ้าท่านก็แจกแจงให้ดูลักษณะอาการของจิตเฉยๆว่าอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าลักษณะจิตอย่างนี้แต่เวลาถึงเข้าจริงๆเนี่ยมันไม่มีชื่อเรียกหรอกธรรมะจริงๆไม่มีชื่อเรียกครับไม่มีภาษาด้วย มันเป็นความตระหนักรู้ที่เกิดขึ้นในใจ มันเป็นความลุกตื่นโพลงขึ้นในใจ พุทธภาวะเนี่ย มันจะเกิดขึ้นในใจของสรรพสัตว์ทุกดวงเลยถ้าเราทำเหตุให้ถึงที่มัน คือปฏิบัติตามหลักศีลสมาธิปัญญานะครับ แล้วสะสมตรงนี้ไปเรื่อยๆมันค่อยเป็นค่อยไปของมัน เราไม่รู้หรอกว่าเราจะสำเร็จหรือว่าเราจะบรรลุธรรมได้ตอนไหน มันจะรู้ก็ต่อเมื่อบุคคลเวลาสถานที่มันพร้อมเหตุปัจจัยมันเหมาะสม เราก็จะตื่นโพลงขึ้นในใจแล้วจิตมันจะเปลี่ยนสภาพ จากเคยเป็นคนทำบาปเคยมีความอะไรก็เป็นตัวกูของกูเนี่ยมันจะลดลง นะครับลดลงหรือว่าถึงก็หายไปเลย มันก็จะอยู่แต่ว่า มีสติอยู่กับตัวแค่นั้นแหละ ไปเรื่อยๆ ตายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ไม่มีความอยากลดลงมาก ความโลภก็ลดลงความโกรธก็ลดลงความ อะไรอะโลภโกรธหลงลดลง เนี่ยเราปฏิบัติเอาแค่นี้แหละ